คุณฝ้ายนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ครับก็ทาง 3C Group นะครับก็รู้สึกได้รับเกียรตินะครับจากคุณฝ้ายนะครับที่เป็น CEO ของบริษัท
เช่นกันค่ะ
CEO Factory นะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ของ CEO ด้วยเช่นกันนะครับได้รับรางวัล Innovation Award ถึง 4 รางวัลนะครับที่ก็มีการใช้สินค้านวัตกรรมของบริษัทหลายรายการเลย แล้วตัวที่ได้รับรางวัลในปีนี้ก็คือจะเป็นสินค้ากลุ่มตัว Nutrimin-c ที่เป็นตัววัตถุดิบนวัตกรรมวิตามินซีที่สำหรับทั้งภูมิต้านทานแล้วก็ดีต่อเด็กด้วย แล้วก็เป็นนวัตกรรมของวิตามินซีในระดับโลกนะครับแล้วก็มีทั้งตัว Optilut เนี่ยที่เป็นนวัตกรรมของจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับบำรุงสายตา แล้วก็บำรุงจอประสาทตานะครับแล้วก็ตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่เรียกว่านวัตกรรมจากประเทศเบลเยียม
ค่ะ
Kionutrime-Bloc นะครับก็ช่วยในการดักจับไขมันนะครับ
ง่ายๆเลยคือฝ้ายเองอะค่ะอยากที่จะผลิตอาหารเสริมที่กินเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากินเองมันจะต้องเป็นสิ่งที่แบบเราอยากกิน แล้วเราก็เป็น R&D ด้วยนะคะ Research and Development มันทำให้แบบถ้าเราจะกินอาหารเสริมสักตัวหนึ่งอะค่ะอย่างเช่นวิตามินซีอะค่ะ มันจะไม่ใช่แค่ ascorbic acid ธรรมดา แต่มันจะต้องแบบมีนวัตกรรมเพื่อให้โดดเด่น เพื่อให้คนทานไม่ต้องทานเยอะ แต่ว่าเห็นผลลัพธ์แบบเทียบเท่าการทานจำนวนหลาย ๆ มิลลิกรัมอะค่ะ ก็ที่สำคัญค่ะทำงานกับทีมงาน 3C ก็ถือว่าเบาแรงไปค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอันนี้ต้องบอกเลยว่ามั่นใจในคุณภาพของ 3C แล้วก็มันชัดเจนนะคะลูกค้าเขา ไม่ได้ตัดสินสินค้าแค่ที่เรื่องของราคา แต่ว่าถ้าเราเนี่ยอธิบายหรือว่าให้เขาเห็นถึงสารสกัดที่เราใช้หรือว่าการตั้งสูตรตำรับที่มันเห็นผลไปในทิศทางเดียวกัน แล้วเขาทานแล้วเขา happy เขาสุขภาพดีขึ้นเนี่ยค่ะ อันเนี้ยราคาเขาไม่ได้ซีเรียสใช่ค่ะ
ถ้าเราสามารถสื่อสารสารที่เป็นนวัตกรรมให้กับผู้บริโภคให้เขาเข้าใจ ทุกคนเขาก็ให้ความสำคัญมากกว่าแค่ดูเรื่องราคาเพียงเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ เวลามี Product Concept มาเนี่ยค่ะว่าทาง CEO Factory อ่ะเราจะทำอะไรใช่ไหมคะ เราไม่เคยมีสูตรไหนที่เราตั้งราคาไว้เป็นหลักเลย เราจะเน้นหานวัตกรรมที่ดีๆจริง ๆ ก่อน แล้วก็ถ้าทำแล้วแบบมันจะต้องไปขายในราคาเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย แล้วก็อธิบายให้กับลูกค้าที่เขาอยากลงทุนกับสุขภาพจริง ๆ ค่ะ
แล้วผลตอบรับของการใช้สินค้านวัตกรรมเป็นยังไงบ้างครับ ว่ามี feedback จากในตลาดอย่างไร อยากจะลองแชร์แล้วเคสสองเคสนิดนึงครับ
ก็ ค่อนข้างดีมาก ๆ ค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยกลุ่มอาหารเสริมของ CEO Factory อะค่ะ จะทำในรูปแบบคล้าย ๆ กับ Personal Supplement อะอย่างเช่นลูกค้าที่เขาเนี่ยต้องการที่พึ่งพาจริง ๆ อย่างเช่นคนที่มีโรคประจำตัว ถ้าเกิดว่า ไปซื้ออาหารเสริมจากแบรนด์อื่นในทั่วไปอะค่ะเขาก็อาจจะไม่แนะนำให้รับประทาน แต่เรามีผู้เชี่ยวชาญที่ช่วยดูแลลูกค้าในทุกๆเคสโดยเฉพาะ มีการดูแลค่าตับค่าไตหรือว่าค่าเลือดต่างๆ เพื่อให้กินอาหารเสริมแบบอย่างเหมาะสมกับเขาเพราะจริงๆแล้วอาหารเสริมอะไม่ได้ช่วยในเรื่องของการรักษาโรคนะคะ
อืม อืม
แต่เขาช่วยลด side effect ของโรคที่เป็น
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับ
ก็ลูกค้าโอเคมากๆเลยค่ะ
นะครับประทับใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ Nutrimin-c Optilut หรือ Kionutrime
จริงๆ แล้วฝ้ายต้องเรียนแจ้งนะคะว่าทาง CEO Factory อ่ะเราก็ยังรับทำ OEM อยู่
ครับ
ซึ่ง Nutrimin-c เนี่ยเราไม่ได้หยิบมาใช้แค่ในตัวผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เราเท่านั้นนะคะ
อ๋อครับ
standard วิตามินซีทุกตัวในของบริษัทที่ลูกค้าผลิตเราก็จะใช้
อืม
Nutrimin-c ทั้งหมดเลย
ว้าวครับ
ค่ะ
ว้าวขอบคุณทางคุณฝ้ายมากๆเลยครับที่วันนี้เรียกว่าให้มารับรางวัลแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ความประทับใจแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่ทางคุณฝ้ายและ
ยินดีมากค่ะ
CEO ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเรื่องของนวัตกรรมกับสินค้าที่มีคุณภาพจะเป็นตัวที่ส่งผลให้กับการเติบโตของธุรกิจเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เชื่อว่าจะช่วยสุขภาพคนได้จริงๆและเป็นสิ่งที่เขาเป็นทางเลือกให้ผู้บริโภคที่จะเลือกใช้ตลาดอาหารเสริมที่ต้องมีความน่าไว้วางใจและเป็น
ค่ะ
trust ให้กับลูกค้าในตลาดประเทศไทยหรือไปส่งออกตลาดโลกด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เชื่อว่า CEO Factory Thailand จะมีอีกหลาย ๆ Product กับทาง 3C นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ยินดีมากๆเลยครับขอบคุณนะครับคุณฝ้ายขอบคุณนะครับครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ